ว่าไปไม่เกี่ยวกับ EEC อะ
ยื่นหนังสือ
เสร็จแล้ว
เอาตรงนี้นะ วันนี้นะครับ
บังไหม
วันนี้นะครับผมสสยุทธพงษ์จรัสเสถียรมหาสารคามรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยสสจิรพงษ์ทรงวัชราภรณ์จังหวัดนนทบุรีสสชนก จันทาทองจังหวัดหนองคายนะครับพรรคเพื่อไทย ได้มา ร่วมกันยื่นหนังสือถึง นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ ในฐานะที่ท่านเป็นประธาน EEC นะครับกรณี การประมูลท่อส่งน้ำนะครับมูลค่า 25,000 ล้าน ครับที่เดิมเนี่ย ท่อส่งน้ำเนี่ยทั้งหมดเนี่ยดำเนินการโดยบริษัท East Water นะครับแล้วก็ครบ กำหนดอายุสัมปทานแล้วก็ มีการ ดำเนินการ คัดเลือก ไม่โปร่งใสนะครับ คือสาระสำคัญของเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เกิดจาก สัญญาเนี่ยมันครบ30 ปีนะครับแล้วท่อเนี่ยนะครับมันเป็นท่อของกรมธนารักษ์ ทางกรมธนารักษ์เนี่ยอยู่กับกระทรวงการคลัง ตอนนี้เนี่ยกรมธนารักษ์เนี่ย สมัยที่นายยุทธนาหยิมการุณ เป็นอธิบดีกรมธนารักษ์ซึ่งเกษียณไปเมื่อ30 กันยาเนี่ย ก็ได้ ดำเนินการนะครับที่ไม่โปร่งใสผมใช้คำนี้ นะครับ คือประเด็นเนี่ย ว่าทำไมเนี่ยนะครับหัวใจสำคัญเนี่ย ทำไมคุณไม่เปิดประมูล e-bidding เชิญชวนให้ผู้ประกอบการที่สนใจเนี่ยเข้าไปประมูลนะครับ แต่กลับใช้วิธีการคัดเลือก ก็คือเชิญชวนเนี่ยเพียงแค่5บริษัท บริษัทที่เชิญชวนเนี่ย ไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าแข่งขันด้วย 1. บริษัทนิคมอุตสาหกรรม อมตะ 2. WHA วา ซึ่งวาก็คือซื้อนิคมอุตสาหกรรมมาจากเหมราชนะครับ ซึ่ง2บริษัทนี้มันประมูลไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าทำนิคมอุตสาหกรรม บริษัทที่3เนี่ยชื่อบริษัทวิก อาชีพขายท่อน้ำประปาก็ประมูลไม่ได้อยู่แล้ว ก็บริษัทที่4คือ East Water ซึ่งเป็นเจ้าของสัมปทานเดิม และบริษัทที่5ก็คือบริษัทวงสยามก่อสร้างนะครับ ซึ่งวงสยามก่อสร้างเนี่ยนะครับก็อยู่ตรงพหลโยธินซอย8ออฟฟิศเล็กๆนะครับ เอาละสุดท้ายเนี่ยผลออกมาก็ปรากฏว่าวงสยามเนี่ยชนะ East Water นะครับ East Water เนี่ยถือหุ้นใหญ่โดยประปาส่วนภูมิภาคและการนิคมอุตสาหกรรม ก็เป็นของรัฐนะครับ East Water เนี่ยอยู่ที่ไหน East Water อยู่ตรงริมถนนวิภาวดีตรงสุทธิสารใหญ่ๆนะครับก็เตรียมตัวเจ๊งไปเลย ตั้งแต่ผมเปิดประเด็นเรื่องนี้มาหุ้นตกทุกวัน ใครถือหุ้น East Water รีบขายซะก่อนมันจะเป็นกระดาษนะครับ คราวนี้เนี่ย ไอ้ประเด็นสำคัญเนี่ยนะครับที่วันนี้เนี่ยต้องมายื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์ แล้วก็ถ้าประยุทธ์ไม่ทำอะไรก็จะเตรียมอภิปรายไม่วางใจฐานะประธาน EEC นายกรัฐมนตรีด้วย คือคำถามเดียวเอาง่ายๆว่า ทำไมคุณไม่เปิดประมูล e-bidding เอ้าผมถามหน่อยบริษัทใหญ่ๆในประเทศไทยเนี่ย บริษัทอิตาเลียนไทยเนี่ยก็มีบริษัททำน้ำประปาชื่ออควาไทย ทำไมคุณไม่เชิญเขาไปประมูลกับด้วย บริษัทชอการช่าง ก็มีบริษัทที่ทำเกี่ยวกับน้ำประปาชื่อ TTW บริษัทของเนี่ยรองนายกเนี่ยอนุทินเนี่ยซิโนไทยเนี่ย อ่ะ ผมยกตัวอย่างแค่3เจ้าเนี่ย ทำไมคุณไม่เชิญ3เจ้าเนี่ยเข้าไปแข่งขัน ยักษ์ใหญ่ระดับประเทศเนี่ยถามว่าแค่ประมูลท่อพวกนี้ ไอ้3บริษัทนี้ทำไม่ได้เหรอ3บริษัทนี้คือบริษัทก่อสร้างอันดับ1 2 3ของประเทศไทยอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ไม่เชิญแต่คุณไปเชิญไอ้คนที่มันไม่มี คุณสมบัติเนี่ยใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ย เราก็บอกว่าให้มีการทบทวนยับยั้ง ไม่สนใจนะครับ คนที่เป็นประธานคณะกรรมการที่ราชพัสดุเนี่ยโดยตำแหน่งเนี่ย คือนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แต่มอบอำนาจ ให้ดร.สันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยเนี่ย ดูแลกรมธนารักษ์เป็นประธาน นะครับ คราวนี้เนี่ยดร.สันติเป็นประธานก็รีบเร่งรีบด่วนอนุมัติ แล้ววันที่3พฤษภาเนี่ย 10:30 นเนี่ย อธิบดีกรมธนารักษ์คนใหม่ คืออาจารย์ประภาสคงเอียดเนี่ย ก็จะเชิญ วงสยามเนี่ยไปประมูล ซึ่งบริษัท East Water ซึ่งถือหุ้นใหญ่โดยรัฐเนี่ยก็เตรียมตัว ล้มละลายได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะไปทำมาหากินอะไรอ่ะก็อาชีพ เนื่นมานะครับ คราวนี้เนี่ยไอ้ปัญหาเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็คือหนึ่งความไม่โปร่งใสเนี่ย นายยุทธนาหยิมการุณเนี่ย จะเกษียณเมื่อ30กันยา แต่เปิดซองวันสุดท้ายที่จะตัวเองจะเกษียณเนี่ย30กันยาเนี่ยถามว่าแล้วมันควรไหม แล้วนายยุทธนาหยิมการุณเนี่ยอธิบดีกรมธนารักษ์เนี่ย ทำไมไม่เปิดประมูล โปร่งใสอ่ะก็เชิญใครอยากมาก็มาดิ ใช่ไหม ถามว่าไอ้เนี่ยที่ผมเชิญเนี่ย คำถามผมว่าไอ้สามเจ้าใหญ่เนี่ยของประเทศเนี่ยทำไมคุณไม่เชิญเขา แล้วรู้ได้ไงว่าสามเจ้านี้ไม่มีปัญญาจะทำเหรอ ไอ้วงสยามก่อสร้างเนี่ยเพิ่งเคยได้ยินเนี่ย เมื่อคืนเนี่ย ก็ได้พบกับหัวหน้ากลุ่ม16ก็คือ ป๋าพิเชษฐ์สถิตราชวานเนี่ยนะครับ ได้พบกันนะครับที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเนี่ย ป๋าพิเชษฐ์ก็บอกว่า ตัวเองเนี่ย เคยเป็น ประธานบอร์ดการประปา ส่วนภูมิภาค สมัยที่ทักษิณเป็นนายกตั้งแกเป็นประธานบอร์ด แล้วแกเป็นคนก่อตั้งบริษัท East Water ซึ่งแกบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย ทาง ป๋าพิเชษฐ์ ในฐานะเป็นหัวหน้ากลุ่ม16นะครับรับไม่ได้ และเมื่อคืนนี้ก็มี หัวหน้ามนูญ หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่ไม่ใช่เศรษฐกิจไทยนะเศรษฐกิจใหม่นะที่มี6เสียงเนี่ยที่ไล่มิ่งขวัญออกไปอ่ะนะครับ ก็คุยกันแล้วบอกว่าเรื่องอื่นเนี่ย พอรับได้นี่ ป๋าพิเชษฐ์พูดนะ แต่ว่าถ้าเรื่องนี้เนี่ย รับไม่ได้แล้วก็เป็นเงื่อนไขในการยกมือในการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วย ก็คุยกับผมว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเอาจริงไหมเรื่องนี้แล้วมีหลักฐานไหมนะครับผมบอกว่าวันนี้ 11 โมง จะมายื่นหนังสือถึงประธาน EEC ให้ยับยั้งเรื่องนี้เพราะว่า วันนี้เนี่ยเรียกว่าปล้นชาติขายชาติเพราะว่าการประปานะภูมิภาค การนิคมมันเป็นของรัฐนะกำลังจะก็ถือหุ้นใหญ่ใน East Water ก็เจ๊งใช่ไหม แล้วเงื่อนไขสำคัญเนี่ยก็คือ เรื่องเดียวเลยทำไมคุณไม่เปิดประมูล แล้วไอ้ที่งานกระจอกกระจอก อบตเนี่ยแถวบ้านผมมหาสารคามแถวหนองคายอีสานเนี่ย2 ล้านบาทยังเปิดประมูลเลย e-bidding เลยถูกไหม แต่ว่างานใหญ่อย่างเงี้ย 25,000 ล้านไม่เปิดประมูล เนี่ยก็คือเงื่อนไข แล้วก็ เมื่อคืนนี้ป๋าพิเชษก็ได้ติดต่อผ่าน เสี่ยแดกธนกรเนี่ย บอกว่าให้เสี่ยแดกเนี่ยบอกนายกด้วย นะ ว่า เพราะว่าเอาไลน์ให้ผมดูเมื่อคืนเนี้ยบอกว่าบอกนายกด้วย ว่าถ้า เรื่องนี้เนี่ย เรื่องอื่นพอคุยกันได้แต่ถ้าเรื่องท่อ East Water แตกหัก ถ้า วันที่3เดินหน้าฝ่ายค้านยื่นไม่ไว้วางใจเรื่องนี้เป็นจุดแตกหัก คุยกันไม่ได้
อย่างคุณพิเชษฐ์เองเนี่ยก็เป็น ตอนนี้ก็มีสถานะเป็นสสของพรรคพลังประชารัฐด้วย อย่างนี้ไม่กลัวเหรอครับว่าข้อสอบเนี่ยจะรั่วไหลนะครับ
หมายถึงว่า ข้อสอบจะรั่วไหล มันจะรั่วยังไงอ่ะ ถูกไหม กูยังไม่ได้ยื่นอภิปรายไม่วางใจเลยอ่ะถูกไหมล่ะแต่ยื่นน่ะยื่นแน่ๆแหละเปิดสภาเที่ยวนี้ยื่นแน่ๆถูกไหมล่ะ
แต่พี่ตั้งธงจะยื่นเรื่องนี้
แต่ถามบอกว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยพร้อมไหมพร้อมมาก ใช่ไหม แล้วก็เมื่อวานเนี้ย ก่อนที่จะมากินข้าวเย็นกันเนี่ย ผม แล้วก็หัวหน้าพรรคหมอชลน่าน เลขาธิการพรรคท่านประเสริฐจันทรรวงทองก็ได้ประชุมหารือกันเรื่องการ เปิดอภิปรายไม่วางใจตามนู่นมาตรา151เนี่ยนะครับ ก็ ถามว่าพรรคเพื่อไทยมีเรื่องอะไรที่พร้อมในการอภิปรายบ้างก็มีการสรุปกันของผู้บริหารพรรค เรื่องแรกก็คือไอ้ เรือดำน้ำ ไม่มีเครื่องยนต์ G2G เกแหละใช่ไหม แล้วก็มีเรื่อง East Water เนี่ยเรื่องท่อ EEC นี่แหละ นะครับที่มีการคุยกัน แล้วก็เป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยที่ติดตามเรื่องนี้มา
พี่ครับ
แล้วเรื่องที่3เนี่ย ก็มีการหารือกันครับว่า จะยื่นเปิดอภิปราย ไม่ไว้วางใจ อีกครั้งหนึ่งอาจจะบอกว่าฉายหนังซ้ำก็ได้ก็คือรถไฟฟ้าสายสีเขียว ก็อยากจะดูเหมือนกันว่า
อ่า
พรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยจะยกมือกันยังไง ก็ที่เมื่อวานคุยกันนะครับ ก็มีการหารือกันไป
พี่โจครับการประมูลที่ว่าเนี่ยฮะมีการประมูลไปหรือยังครับ
มูลได้เรียบร้อยแล้วจนเขาเรียกเซ็นสัญญาไม่ได้ประมูลไงคือใช้วิธีการเชิญชวนไง
อ่าแล้วจะเซ็น
ก็คืออยากจะให้ใครก็เรียกคนนั้นมา
วันที่3พฤษภานี้
วันที่3 พฤษภาเนี่ย
โอเค
10:30 นที่กรมธนารักษ์ที่หอประชุม ก็วันนี้ก็ต้องมาบอกประยุทธ์ก่อนประธาน EEC แกไม่ทำอะไรก็ไม่เป็นไรไง ก็ยื่นไม่ไว้วางใจก็ยื่นไง แล้วก็ดูกันว่า
ครับ
ก็คุยกันเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนี้
แล้วการคุยกับพรรคเล็กมีเนื้อหาอะไรบ้างครับ
คือเมื่อคืนนี้ ทางหัวหน้ากลุ่ม16เนี่ย ก็ถามเรื่องความพร้อม ของทางพรรคเพื่อไทยเนี่ย ว่าพร้อมขนาดไหน ข้อมูลเป็นยังไงแน่นไหมมั่นใจไหมในการอภิปราย ผมเนี่ย ก็ยืนยันครับว่าพร้อม แล้วก็ยกตัวอย่างให้เห็นเลยเรื่องแรกเลย เรือดำน้ำเนี่ยบอกว่าเป็น G2G ระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลจีน แล้วก็ผู้นำเนี่ยตั้งแต่ซื้อเรือดำน้ำมาจนตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เนี่ยจ่ายเงินไปเนี่ยลำแรกอ่ะใช่ไหมจ่ายเงินไป ประมาณ 7-8 พันล้านแล้วนะครับ ตอนที่ซื้อเนี่ยผู้นำจีนก็คือประธานาธิบดีสีเจี้ยนผิงซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ ผู้นำไทยก็คือ พระรามตูเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยทุกวันนี้ก็ยังเป็นนายกอยู่ถูกไหม แล้ววันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่มีเครื่องยนต์ เพราะเยอรมันไม่ขายเครื่องยนต์ให้ ผมก็อยากจะรู้ด้วยว่า ให้โลกทั้งโลกรู้ว่าประธานาธิบดีสีเจิ้นผิงเนี่ยผู้นำจีนผู้นำระดับโลกเนี่ย ที่เกลียดการคอร์รัปชันมาก คนจีนบริษัทจีนเนี่ยที่คอร์รัปชันเนี่ยเอาไปถูกเอาไปตัดคอถูกไหม แล้วรัฐบาลจีนเนี่ยวันนี้เอาเรือดำน้ำเนี่ย มา ขายให้ประเทศไทยแต่ไม่มีเครื่องยนต์ ก็จะดูด้วยว่าสีเจิ้นผิงเนี่ยจะเอายังไง
แล้วการคุยเรื่องการพ้องเนี่ยฮะ
ว่าเป็น G2G จริงไหม
แล้ว
แล้วผมเนี่ยเรื่องนี้เนี่ย ผมจะไปยื่นหนังสือที่สถานทูตจีนให้ตอบมาเป็นทางการ ว่าตกลงเนี่ย จีนต้มไทยหรือเปล่า ถามว่าข้อมูลขนาดเนี้ย คุณจะ ฝ่ายค้านพอจะน็อกรัฐบาลได้ไหมอันนี้ฉายหนังตัวอย่าง เรื่องอื่นเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันวันหลัง
นอกจาก East Water ที่เขาบอกว่ากลุ่ม16จะรับไม่ได้แล้วเรื่องอื่นเนี่ยเขาท่าทางเขาจะยกมือสนับสนุนฝ่ายค้านไหมครับ มีการคุยเรื่องการดิวเสียงอะไรในสภาไหมฮะ
คือผมก็เรียนอย่างนี้เขาก็ถามเรื่องข้อมูลว่าแน่นขนาดไหนแล้วก็ยกตัวอย่างแต่ก็ถามบอกว่าในทางการเมืองมันไม่มีใครไปเปิดหมดหรอก
อืม
แต่ทางนู้นเขาก็บอกว่าทางหัวหน้ากลุ่ม16หัวหน้ามนูญเนี่ย ก็คุยกันแล้วก็มีรองหัวหน้าพรรคชาติพัฒนาคุณดลก็อยู่ด้วย ก็คุยกันเขาก็บอกว่าเอาก่อนว่าเรื่องนี้ เป็นเงื่อนไขสำคัญหลักแล้วกัน เพราะว่าเรื่องเรือดำน้ำก็เคยอภิปรายไปแล้วสายสีเขียวก็เคยอภิปรายไปแล้วแต่ว่าเรื่อง East Water เนี่ยเป็นเรื่องใหม่เรื่องท่อไม่ใช่ East Water เรื่องท่อไอ้ส่งน้ำตะวันออก 25,000 ล้านมันเป็นเรื่องใหม่ที่ยังไม่มีการอภิปราย แล้วคุณพิเชษฐ์เนี่ยหัวหน้ากลุ่ม16เขาบอกว่าถ้าเรื่องนี้ผ่านแตกหัก
แล้วได้คุยกันเรื่องสถานการณ์การเมืองตอนนี้ไหมครับว่ากลุ่ม16ยังหนุนรัฐบาลต่อไปไหมในอนาคต
ไม่รู้อ่ะไม่ได้คุยแต่เรื่องไม่ไว้วางใจกับเรื่องยกมือไม่ยกมือเพราะว่าไม่ยกมือประยุทธ์ก็ไปอ่ะพังอ่ะ
เออ
ก็ถามว่าก็วันนี้จะไปหนุนไม่หนุนมันก็ดูที่ตอนยกมือป่ะล่ะ
อือฮึก็คือยกมือเนี่ยเขาจะไม่ยกมือให้แน่ๆถ้าเรื่องนี้ยังเดินหน้าใช่ไหมฮะ
เขาประกาศแล้ว
อืม
คุณก็ถามเขาดิถ้าคุณไม่เชื่อผมคุณโทรไปถามเขาดิถามป๋าพิเชษฐ์ดิเขาบอกแล้ว
อือฮึ
ว่าเป็นเงื่อนไขแตกหัก
ตอนนี้มีข้อเสนอครับว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองเองเนี่ยมีการจะผลักดันมีการเสนอว่าจะให้พลเอกประวิตรเนี่ยมาเป็นนายกขัดตาทัพในช่วงเวลาที่เหลือของรัฐบาล ตรงนี้พรรคเพื่อไทยมองยังไงครับ
เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรพรรคเพื่อไทยเลย พรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้าน มีหน้าที่ เปิดอภิปรายไว้วางใจแล้วเที่ยวนี้เป็นครั้งสุดท้าย ต้องโชว์ผลงานให้ประชาชนเห็นแล้วต้องล้มประยุทธ์ให้ได้
ถ้ามีการเปลี่ยนนายก
ส่วนใครเป็นนายกก็เป็นขั้นตอนทางกฎหมาย ถูกไหม ก็คุณก็ต้องว่ากันไปแต่พรรคเพื่อไทยมีหน้าที่ล้มรัฐบาลล้มประยุทธ์
ช่วงเวลาที่เหลือถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจริงพลเอกประวิตรเป็นนายกเพื่อไทยรับได้ไหมครับ
เพื่อถามว่าพลเอกประวิตรเป็นนายก เป็นได้ไงอ่ะกฎหมายรัฐธรรมนูญให้แกเป็นได้อ่ะมันต้องมาจาก list ไหมเหรอ
ถ้าเขาใช้นายกคนนอก
list พรรคการเมืองอ่ะ อะไรนะ
ถ้าใช้วิธีนายกคนนอกอะครับ
ใช้นายกคนนอก
เอามันก็ต้องมาจาก
ยกเว้น
list ก่อนนะ
อ่ะถ้า list ไม่ผ่าน
วันนี้มันมีคนอยู่ใน list ไหมล่ะที่พร้อมจะเป็นนายกอ่ะ
ถ้า list ไม่ผ่านแล้วก็เป็นนายกคนนอกเข้ามาเนี่ย
เอาก็ต้องให้ list ไม่ผ่านก่อนดิถึงมาถามว่าเอายังไง
อ่ะ ไม่ ถ้าเป็นพลเอกประวิตรเพื่อไทยรับได้ไหมคำถามคือ
คือผมต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันยังไกลเกินไป
อือฮึ
ถูกไหม วันนี้ก็ผมก็บอกว่าหน้าที่ของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ต้อง ไล่ประยุทธ์8 ปีบ้านเมืองชิบหายหมดแล้ววันนี้มาถามชาวบ้านชาวช่องเนี่ยไม่มีใครก็เอา ทางอีสานบ้านผมไม่มีใครก็เอา
อืม
คนไล่กันทั้งบ้านทั้งเมือง และที่ผมประกาศไล่ประยุทธ์เนี่ยเพราะผมเป็นสส ผมทำหน้าที่ในสภาได้แน่นอน
โอเคครับ
3 คนเนี้ย ที่มาวันเนี้ยสอบได้หมดไม่มีใครสอบตกสักคนนะ ได้ไล่ประยุทธ์แน่ และจำได้ไหมเมื่อ 18 กุมภาพันธ์ที่อภิปรายมาตรา 152 ที่ไม่ได้ลงมติที่ผมอภิปรายรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ย พระรามตูเนี่ย หาว่าผมเนี่ยเป็นนักเลงโตข้างถนนบอกว่าผมอภิปรายแกรุนแรงมาก ถูกไหม อ๋อก็อภิปรายไม่วางใจอ่ะใครจะไปสรรเสริญเยินยอแต่151หนักกว่านั้นบอกประยุทธ์ไปเลย
อย่าง
อย่ายุบสภาหนีแล้วกัน
อย่างพรรค อย่างพรรคเพื่อไทยเองตอนนี้ครับแคนดิเดตนายกในบัญชีเนี่ยก็เหลือเพียงอาจารย์ชัยเกษมแค่คนเดียวครับตรงนี้เองเนี่ยจะ ถือว่าจะสู้ไหวไหมครับ
คือ ผมว่าวันนี้ ล้มประยุทธ์กัน อยากให้สื่อมวลชนจับตาว่า ฝ่ายค้านเนี่ย พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีข้อมูลพร้อมจะล้มประยุทธ์ไหมจะทำได้ไหม
ครับ
ให้จับตาตรงนี้ก่อน ก็ถามว่า ไอ้เรื่องที่ว่ามีเรื่องอะไรบ้างก็หัวข้อเนี่ยบอกแล้ว
โอเคครับ
ส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ได้ครับพี่
แต่ว่ายื่นเนี่ยยื่นแน่นอนหมายถึงว่ายื่นไม่ไว้วางใจนะยื่นแน่นอน แล้วก็พรรคเพื่อไทยพรรคเดียวก็ยื่นได้อยู่แล้วเนี่ยเพราะว่า1 ใน 5เพื่อไทยก็130 กว่าเสียงอยู่แล้ว
ยังไม่เพาะใช่ไหมพี่ยื่นเมื่อไหร่
ฮะ อะไรนะ
ยื่นเมื่อไหร่ยังไม่เพาะใช่ไหมฮะ
คือเรียนอย่างนี้ครับว่า คือสำหรับผมเนี่ย ในฐานะที่เป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นหัวหอกในการอภิปรายเนี่ยก็ผมก็บอกว่า ถ้าพรุ่งนี้สภาเปิดให้ก็พร้อม แต่ว่าในขั้นตอนเราเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านมันก็ต้องมี วิปพรรคร่วมฝ่ายค้านเขาก็ต้องไปหารือกันอะไรต่างๆแต่ตอบได้ในสำหรับพรรคเพื่อไทยว่าข้อมูลพร้อมแล้วสำหรับการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูญมาตรา
โอเค
151 เราพุ่งเป้าไปที่ประยุทธ์
ครับผม ขอบคุณครับ ที่ พี่มดมีชื่อบริษัท
ก็ไปส่งเมียประยุทธ์มายืนเฉยๆ ว่าเดี๋ยวต้องไปส่งให้
กล้องนี้หน่อยครับ
อาคม แล้วก็ส่งให้ดร.สันติ มีไอ้เรื่องหนึ่งที่เมื่อคืนเนี่ยป๋าพิเชษเล่าให้ฟังลืม ป๋าพิเชษบอกว่าดร.สันติพร้อมพัฒน์เนี่ย เคยเป็นเลขาเก่าแกตอนสมัยอยู่กรมผังใหม่ ป๋าพิเชษเป็นรัฐมนตรีช่วยอุตสาหกรรม แล้วก็สันติพร้อมพัฒน์เนี่ยเป็นเลขา แล้วไปเมืองนอกด้วยกัน ป๋าพิเชษบอกว่าไอ้สันติเนี่ยเป็นด็อกเตอร์ได้ไง ไปเมืองนอกตอน แกเป็นรัฐมนตรีเนี่ย ไปพบกับฝรั่งพูดภาษาอังกฤษแนะนำตัวเองยังไม่ได้สักคำเลย แล้วไปจบด็อกเตอร์มาแกบอกว่ากูไม่เชื่อ และสันติเนี่ยแกบอกเลยบอกว่า ตอนป๋าพิเชษเป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคมอ่ะสมัยรัฐบาลไทยรักไทยอ่ะ สันติก็เป็นที่ปรึกษาไงก็ไปเมืองนอกไอ้สันติมันพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นสักคำแล้วมันไปจบด็อกเตอร์ลาดกระบัง หลักสูตรภาษาอังกฤษแกบอกกูไม่เชื่อ แกพูดอย่างงี้ ก็ผมก็พูดอ่ะถ้าดร.สันตินั่นก็ฟ้องผมผมว่าป๋าพิเชษเป็นพยานแกพูดอย่างเงี้ย เพราะว่าดร.สันติแกเรียกชื่อมหาวิทยาลัยแกยังเรียกไม่ถูกเลย เขาก็บอกว่าจบสถาบันเทคโนโลยีลาดกระบังเจ้าคุณทหารมันไม่มีอ่ะ ใช่ไหม แล้วดร.สันตินี่แหละตัวดีไอ้เรื่องไอ้ท่อส่งน้ำเร่งรัดเร่งรีบ ไม่เปิดประมูลอย่างนี้ใครก็ได้ดิใครจะไม่เอาซื้อลูกบาศก์เมตรหนึ่ง50 สตางค์จากกรมชลขายลูกบาศก์เมตรละ12 บาท ขายน้ำดิบนะครับไม่ได้ขายไม่ได้ไปผลิตเป็นประปาขายนะ ใครจะไม่เอาเนี่ยหนังสือเนี่ยทั้งหมดเนี่ยแล้วประยุทธ์เนี่ยคุณจะไปออกกฎหมาย e-bidding ไว้ทำไม กฎหมายหัวมันจะมีไว้ทำไมฉีกทิ้งนะ
นี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เดิมที่เดิมครับ
มดมันมาทางนี้ มาฝั่งนี้ เดี๋ยวผมขอเลขลับ เลขลับ แล้วก็ ยังไง ให้ติดต่อกับคุณธนกรโฆษกรัฐบาลเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย หัวหน้ากลุ่ม16ป๋าพิเชษได้ส่งไลน์แล้วบอกว่าให้ธนกรกราบเรียนท่านนายกโดยด่วนที่สุดก่อนเขาจะเซ็นสัญญาวันที่3 พฤษภาคม ธนกรเขาตอบไลน์แล้วว่าเขารับทราบแล้ว แดกอะดร.แดกอะ
โอเคครับ
โต้งเดี๋ยวโต้ง พี่คุยนะครับ อันนี้คุยกันนอกรอบแล้วมีอะไรถาม
พี่โจ้แล้วเมื่อวานกลุ่ม16อ่ะ
ครับ
ที่คุยกันอ่ะ จะมีมามากกว่า16ไหม ถ้าดูแล้ว
ก็มนูนเนี่ยไม่ได้อยู่ใน16เนี่ยมนูนก็มี6
ว่าได้เศรษฐกิจใหม่กลับคืนมา
ก็16บวก6บวกเสียโดนอีก1ก็เท่าไหร่อ่ะ22 23แล้ว ก็คว่ำเลยเนี่ย กันแล้วเนี่ยสัญญาใจกันแล้วเนี่ยเมื่อคืนเนี้ย
มีจะว่าจะขอรูปในไลน์เดี๋ยวผมทักพี่โจ้ไปได้ปะ
ได้ไม่มีปัญหา
อ่า
ลูกก็เปิดเผยอยู่แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเนี่ย ก็
โจ้ผมทักไปแล้วนะ
คือป๋าพิเชษก็บอกอยู่แล้วว่ามันแล้วก็บอกไอ้ ดร.แดกบอกว่าไปบอก